วันนี้นะครับนะนักการเมืองนะผมไม่ได้พูดถึงอันนี้ก่อนนะเป็นพูดถึงว่าโดยทั่วๆไป การเล่นการเมืองในบ้านเราเนี่ยนะ มันมีทั้งคนที่มาด้วยอุดมการณ์ไอ้ผมพูดเล่นไม่มีหรอก <laughs> ส่วนใหญ่นะนักการเมืองที่เข้ามาเล่นเนี่ยนะ ก็หวังในอำนาจ หวังในยศ ถาบรรดาศักดิ์ หวังในผลประโยชน์ การมี อำนาจหน้าที่ อย่างเช่นเอาผมยกตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างนะสมมุติว่าเสียงในสภาไม่พอเนี่ยสมมุติจะโหวตแต่งตั้งประธานสภาเนี่ย ใช่ไหมครับ เสียงไม่พอใช่ไหม ก็จะต้องหาเสียงให้ครบไอ้พรรคของเราเองเนี่ยนะ บางทีมันก็คุมเสียงอยู่ แต่เสียงเราไม่พอเนี่ยใช่ไหมเราจะไม่ต้องไปจ้างคนอื่นมาช่วยยกมือ เสียงยิ่งปิ่มๆน้ำเนี่ยนะดังนั้นเพื่อความชัวร์เนี่ย ไอ้คนนี้บอกไอ้ ผมช่วยยกมือก็ได้แต่ว่าแล้วกูจะยกแล้วกูจะได้อะไรอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเอ้ยโอเคนะ คุณมีเสียงขนาดนี้ ถ้าจ่ายต่อมือเนี่ย มันคงไม่ไหวเราก็เอาตำแหน่งไป ก็ถ้าคุณร่วมรัฐบาลคุณก็เอาเก้าอี้ไปนะครับ10 สสต่อ1เก้าอี้อะไรเนี่ยดังนั้นสมมุติว่า สภาเนี่ยนะมันมี300เสียง ใช่ไหมครับรัฐมนตรีก็มี30เก้าอี้ก็ลงตัว10เก้าอี้ ใช่ไหมครับต่อกิจ10สสต่อ1เก้าอี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าในครม.มี30ตำแหน่งใช่ไหมครับรัฐมนตรีช่วยอะไรเงี้ยนะครับนะ30บวก1ก็คือมีรัฐมนตรีประจำสำนักอีกหนึ่งมันมีนายกเท่าที่ผมเคยได้ฟังมาเนี่ยพรรคไหนที่ได้นายกเนี่ยนะก็เท่ากับเสียเก้าอี้ไปแล้ว น่าจะ10ตำแหน่งหรือเปล่าหรือ5ตำแหน่ง นะก็จัดสรรปันส่วนไปตามโควต้า ครับ แต่รอบที่แล้วเนี่ย มันหลายพรรคจัดนะครับนะ คือไอ้พรรคใหญ่ๆมี3พรรค4พรรค มีแค่4พรรคนะ แต่ว่าเก้าอี้เนี่ยมันมี น้อยมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นโควต้าก็แบ่งไปหมดแล้วทีนี้มันมีไอ้พรรคเล็กอะสสคนเดียวเนี่ย เป็น10พรรคเลยทีนี้ ใช่ไหมครับ มันก็ให้เก้าอี้ไม่ได้ ไอ้ทางพรรคเล็กเขาก็เคยต่อรองว่าเขาจะรวมตัวกันเป็นพรรคเดียวเนี่ย แล้วก็ขอ1เก้าอี้ ก็รวมตัวกันแต่ว่าในพรรคเล็กเองเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากเหมือนกันนะเฮ้ยเอาแล้วรวมตัวแล้วใครจะได้เก้าอี้อ่ะ ก็ตีกันอีกใช่ไหมครับก็อาจจะตีกันอีก อันนี้ผมยกตัวอย่างนะไม่ได้เรื่องจริงนะไม่ได้เรื่องจริงอันนี้เป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องสมมุติอาจจะต้องเอางี้ ผมเนี่ยตั้งตัวเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วกันนะถ้าเกิดคุณให้ผมเป็นรัฐมนตรี เดี๋ยวผมให้คุณคนละ10 ล้านนี่เป็นไง ใช่ไหมครับ ก็ให้ไปคนละ10 ล้านก็ได้เป็น100 ล้านใช่ไหมก็เสียเงิน100 ล้านแลกกับเก้าอี้รัฐมนตรี ก็อาจจะคุ้มนะ หรือว่าบางทีนะ การโกงนี่ก็คือ เราจะเลือกโหวตอะไรทั้งอย่างเนี่ย ไอ้สสในพรรคตัวเองมันไม่ยากหรอก มันคุมกันได้ใช่ไหม แต่ไอ้สสพรรคอื่นเนี่ย เฮ้ยมึงให้กูยกให้เฉยๆได้ไงวะ ใช่ไหม ก็ เอาไปค่ายกมือคนละ5 ล้าน <laughs> ข่าวเขาว่านะนี่ข่าวว่าผมก็ไม่รู้ว่า รอบที่แล้วนะครับ มีการเสนอนะ แขนละ50 ล้านอันนี้จริงเท็จไม่รู้หรอกก็ได้ยินแต่เขาพูดเขาก็ลือกันนะในสังคม ออนไลน์แล้วก็คงได้เห็นได้ยินได้ฟังนะครับ ก็ลือกันไปนะจริงเท็จไม่มีใครรู้หรอกครับนะ เพราะว่ามันทั้งฟังโจมตีทั้งอะไรนะ แต่ถ้ามาลองคิดดูดีนะว่าการที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะคุณคือคนที่ได้บริหารแผ่นดิน โดยมีเงินงบประมาณ 3.2 ล้านล้านบาทเยอะไหม <laughs> นะ คุณคือคนที่ได้บริหาร นะครับ งบประมาณแผ่นดินเนี่ย 3.2 ล้านล้านบาทถ้าคุณจะเสียเงินสัก10,000 ล้านเพื่อให้ได้เป็นนายกเนี่ย คุณว่า มันคุ้มหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม ผมว่าถ้าผมมีเงิน10,000 ล้านนะผมก็เอาเงินไปตั้งพรรคการเมืองผมก็ซื้อตัวสสเข้ามาในสภาผมว่าไอ้คนเนี้ยแม่งมึงได้แน่ๆละ มึงได้แน่ๆใช่ไหม มึงเป็นสสแน่ๆมึงเอาไป50 ล้าน ไอ้นี่ไม่ค่อยชัวร์เอาไป40 ล้าน ไอ้นี่แม่ง50เอาไป30 ล้านถ้าใช้เงินสสต่อหัวนะเก้าอี้เนี่ย250เก้าอี้ใช่ไหมครับ สมมุติว่าคุณ ได้250เก้าอี้พอดีเนี่ย250คูณด้วย50 ล้านก็จะเป็นเงิน 12,500 ล้านคุณได้เป็นนายกแน่ๆแล้วพอคุณได้เป็นนายกเนี่ยครับ ถ้าคุณมีสสถึง250เนี่ยเพื่อความชัวร์นะ เสียงมันต้องเกินครึ่งใช่ไหม ซื้อพรรคไหนสักพรรคหนึ่งเฮ้ยมึงมาเข้าอยู่กับกูมา ใครก็อยากเข้าใช่ไหมครับ อ่ะกูแบ่งเก้าอี้ให้มึง อ่ะเผื่อมึงมาสัก30 คนก็จะมีเสียง280เสียงเอาแบ่งเก้าอี้ให้มันสัก3เก้าอี้ไอ้พรรค30เสียงเอาอยู่แล้วอยู่ได้เป็นรัฐบาลนี่มันมีแค่เสียงแค่30เสียงนี่ครับ นั้นก็จะได้สส280ฝ่ายค้านก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ220 เวลาโหวตยังไงแม่งก็ชนะใช่ไหมครับงั้นการลงทุนนะครับ เพื่อให้ได้เป็นนายกเนี่ยอาจจะใช้เงินแค่ 12,500 ล้านบาทในการซื้อตัวสสเข้าคอก ซึ่งหลายๆคนก็เคยทำมาแล้วในประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ นะว่าพรรคนั้นนะครับ ทีมของป๋าเหนาะ นะครับยกขบวนเข้าพรรคไหนก็ได้เป็นนายกหมดเลยใช่ไหม บิ๊กจิ๋วเอ้ยบรรหารเลยใช่ไหมก็ได้ป๋าเหนาะนะใช่ไหมครับนี่คือวิธีการทางการเมืองบ้านเรานะครับซึ่งมันก็มีหลากหลายรูปแบบก็เล่าให้สู่กันฟังเฉยๆนะครับจริงเท็จก็ ไปคิดกันเอาเองนะครับนะ แต่รู้ว่านะครับครั้งหนึ่งนะครับป๋าเหนาะเคยทำให้ บรรหารเป็นนายกทำให้ บิ๊กจิ๋วเป็นนายกแล้วก็ทำให้ทักษิณเป็นนายกนะครับกวนวังน้ำเย็นนี่ มีสสเยอะเหมือนกันครับนั้นแห่เข้าตรงไหนนี่นั่นคุณจะเห็นสมัยก่อนเนี่ย จะพูดถึงเรื่อง การซื้อตัวสสเข้ามาอยู่ในสังกัดสสบางคนแม่งอยู่ดีกูยังไงกูได้รับเลือกแน่ๆเนี่ยครับ แต่50 ล้านเอาเนี่ย <laughs> แต่แรกเริ่มสมัยก่อนมันถูกกว่านี้เยอะใช่ไหม5 ล้านเอง5 ล้าน10 ล้าน5 ล้าน10 ล้านในการซื้อตัวสสเข้าสังกัด สมัยก่อนใช้เงินประมาณสัก 5,000 ล้าน <coughs> ก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไทยนะแล้วลงทุน 5,000 ล้านนะครับได้บริหารงบประมาณแผ่นดินทั้งแผ่นดินเนี่ย ผมว่าแม่งโคตรคุ้ม ถ้าประเทศเราให้พรรคการเมืองได้3พรรคใช่ไหมมันก็จำกัดเกินไป ว่าแบบนี้ดีแล้วครับจะมีกี่พรรคก็ช่างเถอะแต่กติกาควรจะเป็นธรรมนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดพรรคมันมีได้แค่3พรรคเนี่ย ถ้าเกิดพรรคไหนเป็นพรรคประจำตระกูลไปแล้วเนี่ย ใช่ไหมครับคนอื่นก็ไม่มีสิทธิ์ โดยเฉพาะคนในตระกูลอีก คนที่อยากจะเล่นการเมืองก็ต้องไปสังกัดพรรคเพราะไม่สังกัดพรรคก็ไม่สามารถเล่นการเมืองได้ผมว่าแบบนี้ดีแล้ว แต่ถ้าด้วย ระบบเนี่ยมันจะคัดกรองเองว่าจะเหลือกี่พรรคใช่ไหม อย่างสมัยก่อนใช่ไหมก็จะเห็นว่ามีพรรคคุณทักษิณนี่ พรรคเดียวนี่ได้เป็นจัดตั้งรัฐบาลได้เลยนะส่วนพรรคอื่นก็กระจัดกระจายใช่ไหม การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย มีพรรคใหญ่ นะอยู่3พรรคพรรคกลางอยู่2พรรค พรรคเล็กอีกประมาณนัก 5-6 พรรค ที่เหลือก็พรรคปัดเศษ นะครับนะพรรคปัดเศษใช่ไหมคนละสสคนละคนคนละคนคนละคนเนี่ยนะครับนะ ก็เลยเป็นการจัดตั้งรัฐบาลที่สสเยอะที่สุด นั้นการเมืองเนี่ยนะ วิธีการเดียวคือมันต้องใช้การยกมือเนี่ยถ้าเสียงไม่พอ นะมันก็ต้องหาแนวร่วม แล้วถ้าเกิดคุณไปร่วมรัฐบาลแล้วคุณไม่ได้ประโยชน์อะไรคุณจะไปร่วมทำไม จริงป่ะ ถ้าคุณเข้าร่วมรัฐบาลเพื่ออะไรครับเพื่อรักชาติมากนั้นคนที่ยกมือเนี่ยไอ้คนไหนที่มัน เฮี้ยวเฮี้ยวมันอาจจะ ต้องจ่ายเงินมันหนักหน่อย <laughs> เพราะเสียงไม่พอเนี่ยใช่ไหม แต่บางคนไม่ต้องจ่ายก็โอเครู้กันอยู่แล้วใช่ไหมแต่มันก็มีในเมื่อเสียงมันขาดบางคนก็งอแงเล่นตัวไปเรื่อยครับ ดังนั้นช่วงนั้นยังมีข่าวเรื่องกล้วยเยอะมากแต่พอวันนี้คะแนนมันไม่ได้ปิ่มน้ำนี่ใช่ไหมครับ มันก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ก็ไม่อาจจะไม่ต้องง้อกันใช่ไหมเพราะมีการสสก็หายไปเยอะจากการโดนยุบพรรคบ้างการถูกตัดสิทธิ์บ้างอะไรไปเรื่อยนะครับ วันนี้คะแนนเสียงมันไม่ได้ปิ่มน้ำเหมือนสมัยก่อนละ แต่ก่อนมันโอ้โหมัน260ใช่ไหม ต่อ240หรือ255ต่อ245อะไรราวๆนี่ครับนะ แทบจะต้องแบบ เข้าห้องน้ำไม่ได้เลยใช่ไหม อย่าลืมนะว่าคะแนนมันปิ่มมาก อย่าลืมว่าเราต้องเสียคนไปเป็นประธานสภาไปแล้วหนึ่งคน รองประธานอีกสองใช่ไหม นี่ก็โหวตไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ เนี่ยนั่นก็เลยต้อง ดึงตัวกันอุตลุดแล้วครับแล้วนั่นอะไรล่ะครับ ถ้าไม่ใช่ผลประโยชน์พอหลังจากได้เงินไปแล้วเนี่ยครับนะได้ผลประโยชน์ไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ได้ตำแหน่งไปแล้วมันก็ตำแหน่งมันบันดาล เงินได้อยู่แล้วประเทศนี้ ใช่ไหม จะอนุมัติโครงการอะไรก็รู้อยู่แล้วก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์เองจะเป็นผู้บริหารกระทรวงอ่ะคุณจะไม่รู้เลยว่าปีนี้คุณจะทำอะไร คุณจะตัดถนนตรงไหนใช่ไหมคุณจะสร้างโรงพยาบาลที่ไหนคุณจะขุดบ่อน้ำที่ไหนคุณจะสร้างเขื่อนไหนคุณรู้หมดอ่ะ นั่นก็เลยจะต้องเป็น รัฐมนตรีได้ เนี่ยส่วนคนที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีก็ กูก็รับจ็อบเลย ถ้ามึงไม่ให้ค่ายกมือกูไม่ยกให้ งั้นก็ไม่ผ่านใช่ไหมครับ เหมือนการโหวตงบประมาณเนี่ย คุณลองดูถ้าเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวเนี่ย นะครับมันก็ง่ายใช่ไหมครับมันอยู่สสพรรคเดียวเนี่ย มันก็มีระเบียบพรรคความเป็นสมาชิกพรรคมันก็ควบคุมได้แต่การจะไปขอแรงเนี่ย คนอื่นมาช่วยโหวตให้เนี่ย คุณว่ามันง่ายเหรอมันง่ายไหม คุณว่าสสในบ้านเรามันจะมีอุดมการณ์มากพอไหมดีกว่าโครงการนี้ ไม่ดีกูยกมือค้านโครงการนี้ดีกูยกมือสนับสนุนโดยอัตโนมัติ มันไม่มีหรอกมันถึงมี วิปฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลคอยล็อบบี้ใช่ไหมต้องมีประธานวิป ฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ วิปพรรคนู่นวิปพรรคนี้ใช่ไหมแล้วก็คอยคุยตกลงกันว่า วันนี้จะเอามติอะไรเข้าสภา นะครับมีเรื่องอะไรบ้างที่เอาเข้า จะเสนอ ให้ผ่านกฎหมายในการสร้างถนน ในการสร้างสัมปทานอะไรก็แล้วแต่ก็ว่าไปครับพรุ่งนี้นะ แล้วก็รู้เลยว่าโครงการแต่โครงการเนี่ยมันมีเงินมหาศาลนะ สังเกตดูนักการเมืองโครงการเล็กๆไม่ค่อยทำหรอก เป็นมีแต่เป็นหมื่นล้านแสนล้านใช่ไหมครับนั่นก็มีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นบ้านเมืองเราต้องเป็นมาทุกวันนี้ แต่มันก็จับไม่ได้ไล่ไม่ทันก็ได้แค่สงสัย ว่าไอ้นี่แม่งต้องรับกล้วยแน่ไอ้นี่ต้องแม่งแดกอ้อย ใช่ไหมมันก็ไม่มีหลักฐานอ่ะ เขาจึงต้องให้แบบนักการเมืองเนี่ย ต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินทั้งก่อนเข้ารับตำแหน่งและหลังจาก สิ้นสุดตำแหน่งใช่ไหม จะต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน อันนี้พอบางทีบางคนรับเงินมาเป็นพันๆล้านเนี่ย นะครับคุณดูไอ้ โครงการนี้นะ ผมขอ 10% เว้ย นะครับแล้วกูให้งานมึงแต่มันไม่สามมันเดี๋ยวนี้มันราคาว่า 30% นะคุณคิดดูนะครับหมื่นล้านก็ได้ละ 3,000 ล้านอ่ะ ถ้าคุณได้เงินมา 3,000 ล้านคุณจะทำไง เอาเข้าแบงก์เหรอ เอาเข้าแบงก์ก็โดนยึดสิครับใช่ไหม อยู่ดีหาแม่งมีเงินไปไหน 3,000 ล้านเป็นต้องเอาไปฝาก อาจจะต้องแอบไปเปิดบัญชีอยู่หมู่เกาะบริติชเวอร์จินหมู่เกาะเคแมนอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ แล้วให้มึงโอนเงินเข้าไปตรงนู้นแล้วกันแล้วเดี๋ยวเงินเข้าแล้วกูให้มึงกูอนุมัติโครงการนี้ให้มึงหรือว่า จะมีโครงการอะไร เรียกเข้ามาคุยกี่เจ้าอะไรเงี้ย มันก็เล่นกันแบบนี้แหละครับเงินพวกนี้มันถึง เอาไปซุกไว้ไง เงินบ้านเราตอนนี้มันถึงหายจากระบบหรือเปล่าทำไมวันนี้เงินบาทแม่งแข็งเงินบาทแม่งหาย คุณรู้ไหมว่าเงินบาทมันหายจากระบบตอนนี้ ส่งออกก็ไม่ดีนะครับเศรษฐกิจก็แย่นะครับแต่เสือกเงินบาทแข็งตัวกูโคตรตลกเลย เพราะมันไม่มีเงินบาทเงินบาทแม่งหายไปไหนไม่รู้เพราะเวลามันจ่ายเงินมันก็จ่ายเงินบาทใช่ไหม มันก็ต้องเอาเงินหิ้วใส่รถท้ายรถไปเลยครับใส่รถตู้ไปเลยนะครับคุณที่ดูนะครับพันล้านกับ1 ตันอ่ะ กูต้องใช้รถอะไรรถกระบะ1 คันเลยนะในการขนเงินนะ1 ตันนะ เขาพูดกันเป็นโล โครงการนี้ ค่ายกมือมึงเอาไปคนละ5 กิโลเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ นั้นทุกคนก็จะมีการจัดจ่ายให้สอยนี่เงินพวกนี้นะพอมันเข้าไปแล้วเนี่ยมันเอาเข้าแบงค์ไม่ได้มันก็เอาไปซุกไว้เพราะพวกนี้ก็จะมีเงินทุนก็เก็บไว้นะครับผมถามว่าเงินเอากล้วยไปไหนเงินพวกนี้แหละครับเงินพวกนี้แหละครับ ซุกอยู่ที่บ้านนี่วันช่วงที่พวกนี้ก็จะมีเงินทุนก็เก็บไว้นะครับผมถามว่าเงินเอากล้วยไปไหนเงินพวกนี้แหละครับเงินพวกนี้แหละครับ ซุกอยู่ที่บ้านนี่วันช่วงที่มีการเลือกตั้งมีอะไรเงี้ยเอามึงมาที่บ้านกูเอาใส่ท้ายรถไปคนละลังเบียร์ลังเบียร์อยู่ดีจะไปถอนเงิน50 ล้านถอนเงินพันล้านมันก็ไม่ได้ใช่ไหม ทุกวันนี้เงินที่ใช้ในการเมืองเนี่ยมันจึงเป็นเงินที่แม่ง คุณบอกได้รัฐอะไรนะกกต.ใช้เงินในการหาเสียงได้คนละไม่กี่ล้านใช่ไหมแต่คุณว่ามันจะเป็นไปได้ไหมดูโอ้มันตั้งเวทีกันใช่ไหมรถ หาเสียงวิ่งกันเป็นขบวนใช่ไหมป้ายขึ้นทั้งบ้านทั้งเมืองใช่ไหม ไหนจะซื้อเสียงเนี่ย คุณลองคิดดูนะการซื้อเสียงเนี่ย บอกสมมุติว่าเสียงละ500ต้องจ่าย3 เท่านะหวังแค่100 คนนี่หวังแค่30นะ คุณอยากได้คะแนนสัก10,000 คะแนนคุณต้องซื้อถึง30,000 คนนะคุณต้องซื้อถึง30,000นะเพราะไม่ไหนว่าคุณจ่ายไปเนี่ยมันจะเลือกคุณทุกคนนะ มันอาจจะไม่เลือกก็ได้ แต่ว่า ความคาดหวัง1 ใน 3ถ้าหัวละ500จ่าย30,000 5 ล้านแล้วใช่ไหมจ่ายกันแบบนี้เลยนะถึงบอกวันนี้ เงินเนี่ยมันอยู่ตามบ้านนักการเมืองเนี่ยนะอยู่ตามข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ย คนที่มีอำนาจในการอนุมัติโครงการ ใช่ไหมครับ คนที่มี เป็นคนที่ชงเรื่องคนที่อนุมัติการจ่ายเงินใช่ไหม มันก็กระจัดกระจายนี่บอกว่านี่เพื่อนผมเนี่ย มันรับเหมา งานรัฐบาลบอกว่าจริงๆเนื้องานวันนี้นะไม่เกิน 30% มันในฐานะที่เป็นคนประมูลงานนี่นะมันบอกว่าบางทีแม่งเหลือแค่ 5% เองนะสมมติพันล้านเนี่ย เป็นเนื้องานจริงๆอ่ะประมาณแค่300 ล้านเอง บางโครงการมันยังขาดทุนเลยนะเพราะว่า แม่งแดกกัน 70% อ่ะคุณดูวันนี้ผมเชื่อว่าเงินตอนนี้นะ แม่งอยู่ตามบ้านคนเนี่ยเยอะนะอยู่ในแล้วก็มีข่าวมีบางแบงค์เนี่ยนะที่แม่งมี2บัญชีเป็นบัญชีที่ ไว้สำหรับให้นักการเมืองฟอกเงินก็เรียกว่าทำอะไรสวอปใช่ไหม ส่งเงินออกนอกประเทศ ก็มี แล้วก็มีเงิน บางส่วนเนี่ยที่ ซุกไว้ตามบ้านตามห้องใต้ดินก็มาใช้จ่ายในการสู้กันถึงบอกว่าตอนนี้ ถึงไม่อยากยุบสภากันเพราะว่ายังสะสมเสบียงไม่พอเพราะเดี๋ยวเวลาช่วงเลือกตั้งต้องใช้เงินอยู่แล้วในประเทศนี้ถึงบอกวันนี้เงินบาทมันหายจากมันหายไปเป็นล้านล้านนะคุณรู้ดิครับผมถึงบอกว่าถ้าเกิดวันนี้เรามีการเปลี่ยนธนบัตรนะต้องมีคนแม่งฆ่าตัวตายแน่เลยใช่ไหม ถ้าเกิดว่ายกเลิกธนบัตรแบงค์พันรุ่นใหม่นะครับไอ้รุ่นเก่าแล้วพิมพ์ใหม่เลยนะครับ เท่าจำนวนที่พิมพ์แบงค์พันออกไปเนี่ย ธนาคารโลกไอ้ธนาคารชาติรู้อยู่แล้วนี่ครับ กรมธนารักษ์รู้นี่ว่า พิมพ์ธนบัตรแต่ละชนิดไปจำนวนกี่ฉบับใช่ไหม เพราะการนำพิมพ์ธนบัตรใหม่ขึ้นมาเท่าไหร่ก็ต้องเอาธนบัตรเก่า ทำลายทิ้งนะต้องเอาธนบัตรเก่าทำลายทิ้งเท่ากับจำนวนที่ธนบัตรพิมพ์ใหม่ และเงินที่จะพิมพ์ใหม่เนี่ย นะครับมันก็ต้องมี ทองคำค้ำประกัน ใช่ไหมครับไม่งั้นเงินก็เฟ้อ แต่วันนี้นะประเทศเราเนี่ยขาดแคลนเงินบาทมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยเพราะเศรษฐกิจก็ไม่ดีถ้าเราส่งออกดีใช่ไหม ฝรั่งต้องการเงินบาทเยอะต้องแลกเพราะต้องสั่งสินค้านี่ ก็ต้องเอาเงินดอลลาร์มาแลกเงินบาทไป ใช่ไหมครับทำให้เงินบาทขาดตลาดแต่วันนี้แม่งไม่มีส่งออกก็ไม่ดีอ่ะแล้วเงินบาทแม่งหายไปไหนแต่ว่าวันนี้เรื่องนี้ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าพูดนะว่า เงินบาทมันแข็งเนี่ย คุณลองบอกคิดได้เอาเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดี ใช่ไหมครับ ส่งออกก็ไม่ได้แล้วเงินบาทแม่งหายไปไหนวันนี้เงินบาทแข็งแป๊กเลย